ครับผมติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ตำบลตาลเดี่ยวนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็น้ำเริ่มเข้ามาตั้งแต่วัน ที่เก้านะครับเช้าวันที่เก้านะครับ ก็ขณะวันนี้นะครับ น้ำก็ยังทรงตัวอยู่นะครับน้ำก็ยังทรงตัวอยู่นะครับ มีปริมาณเท่าเดิมนะครับ ก็ไหลแรงนะครับไหลแรง มีฝนตกนะครับมีฝนตกบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่น้ำมาจากทางเหนือเยอะนะครับ น้ำมาจากทางเหนือเยอะนะครับ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ ที่บริเวณ หมู่สิบเอ็ดนะครับหมู่สิบเอ็ด ตำบลตาลเดี่ยวนะครับก็ ยังมีน้ำทรงตัวอยู่เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ยังไหลแรงอยู่นะครับ ก็ติดตามสถานการณ์นะครับติดตามสถานการณ์ ปริมาณน้ำที่ ท่วมมานะครับที่ท่วมอยู่นะครับ ก็ยัง ไม่ลดนะครับก็ยังไม่ลด ยังเท่าเดิมอยู่นะครับ หมู่สิบเอ็ดนะครับตำบลตาลเดี่ยวนะครับ ก็ ที่ที่ตลาดที่ตลาดอำเภอหล่มสักนี่ก็ท่วมนะครับ น้ำล้นผนังกั้นนะ น้ำล้นผนังกั้น นะครับที่ที่ตลาดนะครับก็ ท่วมหมดนะครับท่วมหมดที่ตลาดนะครับ ตลาดหล่มสักนะ น้ำท่วมหมดนะที่ตลาดหล่มสัก อำเภอหล่มสักสิบเอ็ดตำบลนะครับสิบเอ็ดตำบลนะสิบเอ็ดตำบลก็ ท่วมหมดนะครับ บางแห่งก็ท่วมเยอะมากนะครับบางแห่งก็ท่วมน้อยนะครับ บางแห่งก็ท่วมน้อยนะครับ นี่ก็ ติดตามสถานการณ์นะครับติดตามสถานการณ์ น้ำท่วมนะครับ ก็สองวันแล้วครับสองวันแล้วก็น้ำยังทรงตัวอยู่เท่าเดิมนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าน้ำยังไม่ลดอีกก็จะ ก็จะทำคลิปขึ้นมาให้ดูใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ